บอล BKK Channel.
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูอาการของ UPS พลังงานสำรองนะว่า พอเวลาเราปิดสวิตช์ ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่สำรองไฟแล้ว ตอนแรกก็ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยปรึกษาเพื่อนดูเพื่อนบอกว่า บอร์ดไม่น่าเสียหรอก ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูอาจจะกลับมาใช้งานได้ เดี๋ยวลองปิด power นะ มันจะมีอาการยังไง
Okay.
เนี่ยครับ พอปิด power ปุ๊บ ดับเลย ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าบอร์ดเสียก็จะ ทำการเรียกช่าง เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน แบตเตอรี่ดูก่อน วันนี้ก็ เอาแบตเตอรี่มาลองดูซิว่าเปลี่ยนแบตแล้วจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่า นั่นแหละครับ เราก็จะทำการเปิดฝาเจ้า UPS ไอ้ UPS ตัวนี้มันคือ UPS ยี่ห้อของ syndome ตัว 600 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรา แกะ นี่ครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเปิด maintenance ง่ายหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด เจ้าแบตเตอรี่ออกมาดูดิมันถอดยากแค่ไหน นี่ครับ มันก็จะมีขั้ว ครับเดี๋ยวเรา นี่ครับ เราก็จะถอดขั้วมันออกมา นี่ครับแบตลูกเก่า ของ BB แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราลองใส่แบตลูกใหม่ที่ซื้อมาครับจาก Lazada
นี่
ใส่ขั้วให้ถูกด้วยนะครับ แดงคู่กับแดง ดำคู่กับดำ
นี่มันจะเห็นไหมนี่ เราใส่อันนี้เอามาเสียบตรงนี้ เสียได้ฟิง
ขั้วนี้ นะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็นแรงต้องใช้แรงหน่อย
เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะติดไหม พอเปลี่ยน
นี่เอาฝา นี่ตรงนี้ล็อก ตรงนี้ล็อก ตรงซ้ายตรงนี้ก็ล็อก
นี่ครับ ใส่
ล็อก
ปึ๊บ เรามาดูกันนะครับ
ใส่แล้ว ชวิง
เอาละครับเรามาเปิด power ดูว่า ทำงานได้ไหม
Okay.
ไฟแดงขึ้นเต็มเลยนะครับตอนนี้ อันนี้ก็คือปกติ อันนี้คือเหมือนกับว่า
ถ้าไม่ปกติอะ
เพราะว่าเวลาไม่มีไฟเข้ามันจะมีเสียงเตือนว่า ไฟยังไม่เข้ามาในเครื่องนี้เดี๋ยวเราทำการเปิดไฟ เปิดสวิตช์ไฟสิ
ตรงไหน
นั่นอันสุดท้าย เดี๋ยวเราทำการเปิดสวิตช์ อันนี้นะครับพอเวลาเราเปิดไฟบ้านเสร็จปุ๊บ การทำงานมันก็จะตัดมาเป็น สีเหลืองตรงนี้
ถ้าเกิดไม่ปกติจะทำไง
ไหนลองปิดไฟสิ เดี๋ยวเราจะทำการเทสแบตเตอรี่ดูนะว่าใช้ได้ไหม เดี๋ยวเอาปลั๊กพัดลมเสียบดู ว่ามันจะหมุนไหมครับถ้าหมุนก็แสดงว่าใช้ได้
ปีด
อันนี้คือ
ปีด
ไม่ได้ทำการเปิดไฟบ้านแล้วนะครับ
ปีด
อันนี้จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดพัดลมดู ถ้าหมุน โอเคครับ ก็สรุปว่าเคสนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่ได้มีอะไรเสีย
นี่ดูตรงพัดลม
ตอนแรกเข้าใจว่าบอร์ด
ถ่ายตรงพัดลม
ตอนแรกคิดว่าบอร์ดมันจะเสียนะครับ ก็ โล่งอกไปที สรุปเคสนี้ เปลี่ยนแบตใช้ได้ จบ ปิดจ็อบนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เปลี่ยนแบตด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ